ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาหาอะไรกินกันที่ The Park In นี่เป็นตลาดข้างหลังเราเลย เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง นี่บรรยากาศข้างๆ มันก็จะมีที่นั่งกินข้างในตรงนู้นนะ แล้วก็จะมีโซนนี่ปิ้งย่างไอติมนะคะ ข้าวเหนียว
โตเกียวก็มีนะน่ะกูอยากกินโตเกียวไม่เหรอ
โตเกียวก็ โตเกียว
ถ้างานถึงโตเกียว
เดี๋ยวเราขอเดินดูเรื่อยๆก่อนว่ามันมีอะไรน่ากิน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวแบบ ซื้อแล้วเดี๋ยวมันจะล้นมือ นี่ไงซูชิ ซูชิก็มี สิบปีสองเลยนะร้านนี้ เอากี่ชิ้นอ่ะ มันจะมี
ราคาไม่เท่า
อันนี้ราคาก็จะมีสิบถึงยี่สิบบาท เอาปลาไหลไหม
เอา
แล้วก็ เดี๋ยวปูจะกินแซลมอน
ตลาดแปดสิบบาท
ไหน
หน้าตลาด
ก็จะเป็นกระพุนย่างไม้ละสิบบาท นี่อันนี้ก็มีหมูกรอบนะ แล้วก็ อันนี้ข้าวขาหมู
เอ็กเอาอ่ะพี่อยากกิน
เอาไหมเอาเท่าไหร่
สองไม้
ได้
เอาสองไม้ครับครับ เอ้ยไหนช็อต
โซนนี้น่าเดินมากเลยนะ มีของกินเยอะมาก แล้วก็คนก็เยอะมากเหมือนกัน อันนี้เป็นเมี่ยงคลุก อันนี้เป็นลาบเหนือต้นตำรับ โอ้ดูดิ น่ากินมากเลยนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Park In Market ด้วยนะคะ
น่าหอมมาก
เออ
หอมหอมหอมมาก
น่ากินนะ
เอาไปสักชุดดีไหม
แล้วแต่กูถ้าอยากกินก็จัด
กินด้วยไหม สั่งเป็นราดข้าวไปเลย นี่มีผักด้วย
ทุกคนซอยเลยรู้สึกว่าคนเยอะมาก
ผักโรยจะเหลือนิดเดียวนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ซ่อมลืมซ่อม ผมลืมว่าซ่อมให้
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาหมูปะ
หมู
ปูอัด
อันนี้หมูปูอัดหมู
เอาหมูปูอัดรวมกันหกชิ้นค่ะ
ชิ้น
จ้ะ อันนี้เป็นขนมจีบต้ม จะมีปูอัด มีหมูกับหมูค่ะ ของกินก็มี พวกของ ช้อปปิ้ง จะมี นี่ร้านทำเล็บก็มี ร้านเสื้อผ้าช้อปปิ้ง แล้วก็ของกิน ไหนกระท้อนก็มี แล้วก็ขนมจีน นี่ผลไม้ก็มีนะเขาขายเป็นถ้วยถ้วยละสามสิบห้าบาท น่ากินมาก เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมเฉาก๊วยใช่ไหม อืม หวานน้อยเราสั่งหวานน้อยแล้วก็มันจะเป็นปั่น ปกติเราเคยกินแต่แบบเย็นใช่ไหม แต่ที่ร้านก็มีนะ อืม มีแบบไม่ต้องปั่นก็มี อันนี้สี่สิบห้าบาท อร่อย นี่อันนี้ อันนี้แกงร้อนนะคะ เราเอามาสองไม้ไม้ละยี่สิบนะคะ แล้วก็อันนี้ซูชิที่เราได้มา อันนี้จะเป็น แบบนี้กล่องเนี้ยหนึ่งร้อยบาท คือเขาจะมีหลายราคาเนาะร้านนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเราได้ ลาบคั่วเหนือ มีผักแกมเขาก็ให้หยิบเองนะ อันนี้เราเป็นราดข้าวนะคะ เขาก็จะขายแบบ มีข้าวราดข้าวแล้วก็เป็นกับข้าวแยก ถ้าใครกลับบ้านก็ซื้อกลับเป็นแยกได้ อันนี้เราแบบนี้เลยราดแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นขนมจีบต้ม ไม่ได้นึ่งนะ อันนี้เป็นแบบต้มแบบลวกนะคะ ก็จะมีเราสั่งเป็นปูอัดกับหมูมา โอเคส่วนน้ำเปล่า น้ำดื่มที่นี่ต้องกดที่ตู้นะ มันจะมีตู้ให้กดก็คือเงินสด แล้วก็เป็นสแกนจ่ายขวดละสิบบาท แล้วก็ขวดละแปดบาท แล้วก็มีเครื่องดื่มอันอื่นให้กดเหมือนกัน คือในตลาดเนี้ยก็คือเป็นขายของกินขายของช้อปปิ้ง แล้วก็ส่วนน้ำเปล่าอ่ะจะมีตู้กดแยกนะคะ เผื่อใครที่มาแล้วแบบเออหาน้ำเปล่าไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวลองชิม อันนี้ชิมไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองชิมขนมจีบ เอ้ยไม่ใช่ ใช่ไหมขนมจีบต้มเออ เดี๋ยวลองชิมหมูนะคะ อันเนี้ยคำละห้าบาท อืม มันจะต่างจากนึ่งนะมันจะ อันนี้มันจะเป็นแบบว่า เปียกๆหน่อย แต่ก็รสชาติดี ห้าบาท อยากจะชิม แกงร้อน กัดกินเลย อันนี้หายร้อนแล้ว หอม หอมพริกแกง อืม
มันก็คือทอดมันย่างเหรอ
ถ้ามันย่าง อันนี้จะแบบ ก็อร่อยนะ
มันจะหอมกว่าทอดมันนะ
อร่อยแต่ว่า ใช่มันจะหอม มันหอมแล้วก็แต่อันนี้ รู้สึกมันจะติดหวานไปหน่อยแต่ถ้าใครชอบหวานก็น่าจะจะชอบ แต่มันหอมรสชาติหอมมากหอมใบโหระพาอะไรอย่างเงี้ยอร่อย ก็อร่อยอีกแบบนึง ส่วนซูชิ อันนี้ เขาก็จะให้อันนี้มาอันนี้เราเดี๋ยวเรา หยิบอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวมันขึ้นจมูก แกะกินแบบ ไอ้นี่ไปเลย นี่โซนที่นั่งเขาก็จะมีให้ให้นั่งเยอะอยู่นะแต่ว่า ต้องรอจังหวะนิดนึง
แนะนำดนตรีด้วยนะมีดนตรีด้วย
ก็ มีดนตรีด้วยมีเดินไปก็มีเวทีจริงๆก็จะมีแบบเขานั่งนั่งหน้าเวทีเลยเนาะถ้าใครเอาเก้าอี้มาเองก็คือเอาไปนั่งได้เลย แต่ว่าเราเอามานะแต่ว่ามันไกลจอดรถไกล ถ้างั้นเราคือเราไม่ต้องไม่ต้องคือนั่งได้หมดเลยตรงนั้นก็เป็นสวนก็เราตัวเก้าอี้มาเนาะ ถ้าพกมาก็นั่งได้ แต่ใครใครมาเดินก็คงไม่หิ้วเก้าอี้มา เดี๋ยวจะชิมปลาไหล เฮ้ยชิมแซลมอนดีกว่าแซลมอน ดู ไม่ว้าว <laughs> ไม่ว้าวแต่ว่า ซูชิเขาก็สดอ่ะ ปลา อะไรอะไรอย่างเงี้ยปลาแซลมอนเขาก็สดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราข้าวปั้นอ่ะไม่ค่อยว้าว แต่ก็โอเคได้อยู่ อยากกินลาบ นี่ลาบ นี่ เดี๋ยวเราจะ ตักลาบใส่นี้นะคะ ลาบเมืองแป้ ลาบเหนือ
เขาบอกเหรอพี่เดียวบอกเหรอ
ใส่มะแขวน นี่ดู หอมนะมันหอมอ่ะเวลาใส่เครื่องเทศอ่ะ แล้วเราก็กินเลยคำโตๆ อืม
อร่อยปะ
อืม อร่อยอร่อยมาก อืม
เด็ดลาบเด็ด
เด็ดมาก ลาบอร่อยมาก
ใครมาแล้วข้าพลาดใช่ไหม
ถ้าใครมาห้ามพลาดถ้าชอบกินลาบแล้วอยากจะลองกินลาบเหนือหรือชอบกินลาบเหนืออยู่แล้วแนะนำเลยร้านนี้กลมกล่อมมาก
ดูหน้าตา
แล้วก็เผ็ดกำลังดีอ่ะ อืมมันไม่ได้เผ็ดโดดเผ็ดอะไรคือกลมกล่อมมากเลย นี่แล้วเขาจะมีผัก ผักอะไรอะผักกาดเหรอ
แล้ว
ไม่ใช่ ผักแพรวไม่ได้เอามาเพราะว่าเราไม่ได้กิน อันนี้มันจะเป็นผักกาด แล้วก็ มันจะออกรสขมหน่อย อันนี้หอมไม่ได้อุ้ยเม็ดหรอ
ยาวๆเลยยาวๆเลย
อืม อร่อย ชอบอันนี้ คือลาบรสชาติดีมาก ต้องมาลอง โอเคขอตัวกินก่อน
นะ อาจเป็นเพราะว่าทำงานไม่เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราทำงานอยู่ด้วยกัน เพราะที่ไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจที่เมื่อต้องอยู่อย่างนั้นที่เราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ
อิ่มเรียบร้อยนะคะก็คือเกลี้ยงทุกอย่างแล้วก็เอ่อที่นี่นะคะก็คือของกินเยอะมากจริงๆแล้วก็เนี่ยเขาเรากินเสร็จตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีที่ให้เราทิ้งขยะแล้วก็มีจุดให้ล้างมือนะคะก็คืออยู่รอบตรงเหมือนโซนคล้ายๆแบบที่นั่งกินอาหารเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรอะ สูตรอาหารเนี่ยเออนะคะก็มานั่งตรงนี้ได้หรือว่า
เอาดอก็มีนะ
โซนเออตรงข้างนอกก็เป็นเอ่อที่ให้นั่งก็มีนะคะก็คือก็คือเลือกเอาเลยว่าจะนั่งตรงไหนก็ยังไงก็คือเป็นตลาดที่น่าเดินมากๆนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ